สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาบรรยายรูปภาพค่ะเรื่อง ศิษย์ได้ดีเพราะมีครูเป็นต้นแบบค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอัญชลีมีลายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัชดาหมุชนะค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวภัทรวดีหวันสนิทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราพัฒน์บัวเนียวค่ะ
ค่ะ รูปแรกนะคะ สื่อถึงว่าเราเป็นครูนะคะควรห่วงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็น ทำตัวให้น่าเคารพในสังคมนะคะ แล้วก็รูปที่สองนะคะ เป็นครูที่ควรมีจรรยาบรรณค่ะ แล้วก็ขยันอดทนค่ะ
รูปที่สามนะคะ อาชีพครูให้ตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์หมั่นเพียรต้องขยันแข็งแรงค่ะ ในวิชาชีพครูต้องมีความพิสูจน์ว่าสามารถเป็นครูที่ดีได้อย่างไรนะคะ แล้วก็รูปที่สี่นะคะ หมายถึงว่าความรู้ของนักเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และก็เป็นการที่ครูรักและเมตตาต่อศิษย์ค่ะ
ค่ะรูปที่ห้านะคะครูจะต้องวางตัวให้เหมาะสมและเป็นแบบที่ดีของศิษย์ค่ะ รูปที่หกนะคะครูที่ดีต้องมีความรักและความหวังดีต่อศิษย์ค่ะ
ค่ะ รูปที่7นะคะ เป็นนักเรียน ต้องหมั่นหาความรู้ในวิชาที่ศึกษาและอดทนอดกลั้นนะคะ ในการเรียนและหาความรู้ให้ตนเองอยู่เสมอค่ะ รูปที่8นะคะ การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่ใช้ในการพัฒนาตนเองและขับเคลื่อนชีวิตของเราให้ก้าวหน้าไปในอนาคตค่ะ รูปที่9นะคะ แสดงให้เห็นว่าการศึกษาเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ที่ ทำให้เรามีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ